สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้ของเราเนี่ยมีค่อนข้างหลายฉบับเลยนะครับ ผมขอไปเร็วๆแล้วกันนะครับ เริ่มตัวแรกเนี่ยจะเป็น Preview ตัวของปตท.นะครับ ปตท. Preview ไตรมาส 4 นะครับ ผมคาดตัวของ Net Profit ไตรมาสนี้อยู่ที่ 23,000 ล้านบาทนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างแรงนะครับ 23% แต่อันนี้ต้องบอกว่ามาจากฐานที่ต่ำนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลดลง 27% นะครับ ก็ถือว่าลดลง Q on Q แทบทุกธุรกิจเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวของธุรกิจบริษัทลูกนะครับ บริษัทลูกเนี่ยมีแค่ปตท.สผ.ที่ผลประกอบการเนี่ย ทรงตัว Q on Q นะครับ แล้วก็มี GC เนี่ยที่กำไรเติบโตจากรายการพิเศษ แต่ตัวอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยออยล์ IRPC GPSC แล้วก็ OR เนี่ยผลประกอบการปรับตัวลดลง Q on Q ค่อนข้างแรงนะครับ สาเหตุหลักเนี่ยมาจากทิศทางราคาพลังงาน น้ำมันดิบ น้ำมันสำเร็จรูป แล้วก็ปิโตรเคมีเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ ไตรมาสนี้น่าจะมีขาดทุนสต็อกน้ำมันด้วยนะครับ รวมๆกันเนี่ยถ้าเกิดคิดตามสัดส่วนที่ปตท.ถือหุ้นประมาณ 5,300 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีผลกระทบจากนโยบายแทรกแซงพลังงาน โดยเฉพาะค่าไฟนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น Q on Q ตามปัจจัยฤดูกาลนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามามองธุรกิจที่ปตท.ดำเนินงานเองก็คือธุรกิจแก๊สนะครับ ผลประกอบการเนี่ยน่าจะลดลง Q on Q เช่นกัน แต่ถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งเนี่ยถือว่าประคองตัวได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าธุรกิจแก๊สเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ lag time ราคาขายนะครับ แล้วก็ตัวของอัตราใช้กำลังการผลิตหรือว่า utilization rate ของโรงแยกแก๊สเนี่ยก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวแหล่งปิโตรเลียมบงกชเนี่ยกลับมาจากการ shutdown ในไตรมาสก่อนนะครับ รวมทั้งปริมาณการนำเข้า LNG ที่ราคาแพงเนี่ยก็มีสัดส่วนที่น้อยลงนะครับ ถ้าเกิด Q4 เป็นไปตามคาดนะครับ ประมาณการกำไรปีนี้ของเราเนี่ยก็ยัง in line อยู่นะครับ ส่วนสำหรับ Outlook นะครับ ปี 2567 เนี่ย ผมมีการปรับลดประมาณการลง 5% นะครับ อันนี้สะท้อนนโยบาย Single Pool Gas แล้วก็ตัวของการเรียกคืนค่า Shortfall เข้ามานะครับ ซึ่งภายหลังปรับสมมติฐานแล้วเนี่ย ประมาณการกำไรปี 2567 ของเราจะอยู่ที่ 8,000 ล้านบาทนะครับก็ยังเห็นการเติบโต 5% YoY นะครับตัวนี้เนี่ยเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับปรับตัวของ Fair Value ใหม่มาอยู่ที่ 40 บาทนะครับก็เนื่องจากว่าตัว valuation เนี่ยยังไม่แพงนะครับแล้วก็โครงสร้างธุรกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างกระจายตัวครบวงจรนะครับก็เลยยังคงคำแนะนำซื้อแต่ว่าในเชิงกลยุทธ์เนี่ยอาจจะรอลงทุนหลังผ่านงบ Q1 ไปก่อนนะครับเพราะ Q1 เนี่ยไม่เด่นมีเรื่องของมาตรการ shortfall แล้วก็ Single Gas Pool เนี่ยมากดดันนะครับระยะสั้นปตท.สผ.และไทยออยล์เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับขอบคุณครับ
ครับตัวถัดไปนะครับเป็นตัว preview ผลประกอบการของตัว Logikis นะครับ quarter ที่ 4 เราคิดว่าน่าจะทำระดับสูงสุดในรอบ 15 ไตรมาสนะครับเราคาดกำไรปกติอยู่ที่ 44 ล้านบาท เติบโต 51% Q แล้วก็ 18% Year on Year ถึงแม้ว่าปีที่แล้วจะมีฐานที่สูงของตัว nasal spray ที่เข้ามาเต็มไตรมาสเป็นไตรมาสแรกนะครับ nasal spray ก็คือสเปรย์ที่ฉีดกันโควิด -19 นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยความนิยมก็ลดลงจากปีที่แล้วนั้นรายได้ 120 ล้านเกือบๆจะ 120 ล้าน ปีนี้อาจจะไม่ถึง 10 ล้าน แต่ว่าจะเห็นว่า top line เองก็ลดลง 16% year on year แต่ SG&A เองก็ลดลงไปมากกว่าทำให้ net profit margin นั้นสูงขึ้นทั้ง Q แล้วก็ year เติบโตในแง่ของกำไรปกติ 18% อย่างดังที่เรียนไปนะครับเรามีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นกับกำไรในปีนี้นะครับเพราะว่าจะมีออกสินค้าใหม่ทั้งเอาสินค้าเดิมมาปรับสูตรแล้วก็ที่ออกไปในปีที่แล้วนะครับก็มาต่อยอดต่อได้นะครับก็คิดว่าปีนี้น่าจะทำกำไรได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้ได้เช่นเดียวกันเราคาดไว้139ล้านนะครับก็คิดว่ามีโอกาสทำได้ดีกว่าคาดเพราะว่าปี66ถ้าออกมาตามที่คาดเนี่ยจะทำได้120ล้านนะครับสูงกว่าที่คาดเดิมที่113ล้านอยู่ 6% นะครับจาก120ในปีที่แล้วมาเป็น139ปีนี้ก็คิดว่าไม่น่ายากนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่รวมรายได้จากต่างประเทศก็คืออินโด หลักๆก็คืออินโดที่เคยมีรายได้แล้วก็หายไปตอนนี้เริ่มกลับมาแต่ยังไม่ได้มีนัยสำคัญมากคิดว่า quarter ที่2น่าจะเห็นภาพชัดเจนก็เป็น upside ราคาเป้าหมาย 6.50 บาทสำหรับตัว KISS แนะนำซื้อ นะครับอีกบริษัทหนึ่งเป็นตัว SJWD นะครับ SJWD เนี่ยเมื่อวานนี้มีประกาศ2ดีลทุกท่านคงทราบกันอยู่แล้วนะครับมีซื้อ ANI 1,600 ล้านนะครับเพิ่มสัดส่วน 12% เป็น 20.1% นะครับแล้วก็มีซื้อ Swift ในมาเลเซียเป็นธุรกิจขนส่งนะครับตู้คอนเทนเนอร์เป็นหลักนะครับก็มี cross border บ้างนะครับเพิ่มถือซื้อ850ล้านนะครับ 20% นะครับก็ PE ประมาณตัวนี้ประมาณ 7 เท่านะครับตัวนี้ประมาณ 10-11 เท่านะครับก็ไม่ได้แพงนะครับเพราะว่าเอา valuation ที่ตลาดให้กันจริงๆใน sector นี้ก็อยู่ที่ประมาณ 15-20 เท่า ตาม season ตาม growth ของแต่ละบริษัทนะครับก็ถือว่าซื้อไม่ได้แพงใช้เงินไป 2,400 ถึง 2,500 ล้าน กับกำไรที่ได้เข้ามา 226 ล้านนะครับหลังภาษีเป็นส่วนแบ่งกำไรเข้ามา ก็ถือประมาณสัก 10 เท่าโดย average แล้วนะครับก็ไม่ได้แพง นะครับก็ผลของการซื้อเนี่ยน่าจะได้กำไรเพิ่มส่วนแบ่งกำไรเข้ามาอีก 200 กว่าล้านก็ 20% ของประมาณการเดิมที่ทำไว้ 1,100 เพิ่มเป็น 1,300 นะครับก็ประมาณการมีโอกาสปรับขึ้น 20% แต่ต่อให้ไม่มีดีลนี้เนี่ยที่ 1,100 ที่เราทำไว้ปีนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูง เพราะถ้าเกิดดูตรงนี้เนี่ยนะครับครึ่ง9เดือนแรกปี 66 เนี่ยก็จะ 700 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปี 66 เนี่ย beat แน่นอนนะครับแนะนำให้ growth มันน้อยลงนะครับโอกาสที่จะ ได้เซลล์จาก 900 เป็น 1,100 เนี่ยมันง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็เลยมีโอกาสปรับประมาณการขึ้นอยู่เดิมแล้วนะครับพอมีดีลนี้เข้ามาอีก 200 ล้าน on top นะครับทำให้ PE ที่เห็นตอนนี้ 24 เท่าเนี่ยมันจะลดลงไปมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็งบ Q4 เองก็สวยด้วยนะครับราคาหุ้นไม่แพงมีดีลใหม่ที่มีนัยสำคัญต่อราคาเป้าหมายนะครับแต่ราคาหุ้นยังขยับแบบไม่ได้เยอะมากนะครับก็เลยมองว่าเป็นโอกาสซื้อราคาเป้าหมายปัจจุบัน 16.70 บาทแต่2ดีลนี้ทำให้ valuation เพิ่มขึ้นมาได้อีก 2 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับแนะนำซื้อสำหรับตัว SJWD ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวถัดมานะคะ เป็น Preview ไตรมาสที่ 4 ของตัว SHR นะคะ แล้วคาดกำไรปกติที่ 14 ล้านบาทนะคะ กำไรอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าถือว่าฟื้นตัวได้เด่น Q on Q จากที่ขาดทุนปกติ 10 ล้านบาทในไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมานะคะพลิกกลับมารายงานกำไรปกติได้อีกครั้งเนี่ยก็มาจากการเข้า High Season ของตัวโรงแรมในไทยแล้วก็มาลดีฟซึ่งเป็นตัวที่ มีอัตราการทำกำไรสูงของกลุ่มนะคะแล้วคาด GPM ที่ดีขึ้น 200 basis point Q on Q นะคะแล้วก็มีเรื่องประเด็นบวกจากการที่โรงแรมในมอริเชียสเนี่ยกลับมาเปิดให้ดำเนินการตามปกติแล้วนะคะก็จะลดผลขาดทุนจากประเด็นดังกล่าวไปได้ด้วย Q on Q ฟื้นตัวดีแต่ภาพ year on year เนี่ยต้องบอกว่าอ่อนแอนะคะเพราะว่ามีการแข่งขันที่สูงในตลาดมาลดีฟมีการปิดพื้นที่ renovate ในไทยแล้วก็มีเรื่องของต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายและที่สำคัญเลยเนี่ยเราคาดส่วนแบ่งผลขาดทุนจากบริษัทร่วมจากการเปิดโรงแรมใหม่โซมาลดีฟในเดือนพฤศจิกายนที่ 65 ล้านบาทนะคะก็เป็นตัวที่เป็น negative surprise เลยเพราะว่าบริษัทไกด์ไว้แต่แรกว่าตัวขาดทุนจาก JV เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 30-40 ล้านบาทนะคะผลออกมาน่าจะอยู่ประมาณ 65 ล้านบาทเลยนะคะกดดันให้กำไรใน Q4 เนี่ยต่ำกว่าที่เราประเมินไว้ก่อนหน้านะคะส่วนแนวโน้ม Q1 เนี่ยต้องบอกว่าเราคาดว่ายังเป็นการเติบโต Q on Q แล้วก็ Year on Year ได้นะคะตลาดมาลดีฟเริ่มเห็นการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวส่วนตลาดไทยเนี่ยก็เห็นได้ภาพได้ชัดเจนเช่นกันนะคะเดือนมกราคมเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติรายงานที่ 3 ล้านคนบวก 42% Year on Year แล้วก็ตัวนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลับสู่อันดับ 1 ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยนะคะเราก็รายงานที่ 5.1 แสนคนก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญเทียบกับ 90,000 คนเมื่อมกราปี 66 นะคะสำหรับ SHR เนี่ยเรามีการปรับประมาณการปี 66 ลงเป็น กำไรปกติ 30 ล้านบาทนะคะ downside หลักๆก็มาจากการ คืนห้อง renovate ในไทยเนี่ยช้ากว่าคาดแล้วก็มีเรื่องของส่วนแบ่งขาดทุนจากการเปิดโรงแรมใหม่ในมาลดีฟเนี่ยที่สูงกว่าคาดนะคะเพราะว่าเปิดมาเนี่ยในช่วงแรกยังดึงลูกค้าได้ไม่ตามเป้านะคะอย่างไรก็ดีเรามองเป็นปัจจัยลบระยะสั้นแล้วก็คงมุมมองบวกต่อแนวโน้มผลประกอบการปี 2567 นะคะคงคำแนะนำซื้ออิงราคาเหมาะสม 3 บาท 10 สตางค์ของหุ้นนะคะสำหรับ SHR ก็ เรามองว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็สะท้อนงบ4ไตรมาส 4 ที่ไม่ได้โดดเด่นไว้แล้วนะคะแล้วก็ราคาหุ้นไม่แพง Price per book ปี 67 เพียง 0.5 เท่าก็อาจจะทยอยสะสมในช่วงนี้ก่อนระดับหนึ่งแล้วก็เพิ่มน้ำหนักการลงทุนหลังจากที่รายงานงบ Q4 ไปลุ้น Q1 ที่จะฟื้นตัวแรงนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ก็ต่อไปเป็น ทางด้านบทวิเคราะห์พื้นฐานอีกตัวหนึ่งนะครับจากทางบ้านวันนี้เรามีออกบทวิเคราะห์ตัวของไทยลีนะครับเป็น Trading Idea แล้วกันนะครับเอามาฝากสำหรับคนที่ชอบหุ้นตัวเล็กที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับไทยลีเนี่ยเป็นบริษัทรับประกันภัยต่อนะครับเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยก็นึกภาพง่ายๆนะครับคือเวลาบริษัทประกันภัยเนี่ยรับเบี้ยมาจากลูกค้าเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วทำให้บางทีความเสี่ยงเขาสูงเกินไปเขาก็จะส่งต่อเบี้ยประกันแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยให้กับไทยลีนะครับแล้วก็ตัวของไทยลีเนี่ยก็จะได้รับเหมือนกับเบี้ยประกันตรงนั้นแทนนะครับปัจจุบันเนี่ยตัวของไทยลีนะครับได้รับ Fitch Rating Credit Rating เนี่ยที่ A ลบนะครับก็สะท้อนเรื่องของ ความแข็งแรงทางเรื่องของเงินทุนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตาม เกณฑ์ของคปภ.นะครับการใช้ การที่บริษัทประกันภัยนะครับได้ส่งเบี้ยต่อเนี่ยให้กับไทยรีนะครับ จะสามารถคิดค่าคำนวณความเสี่ยงได้แค่ 1.6 เท่านะครับเทียบเคียงกับการใช้บริการภัยต่อของตัวที่เป็นInternational Credit Rating Triple A นะครับดังนั้นเนี่ยในแง่ของการแข่งขันแล้วเนี่ยไทยรีไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่จากต่างประเทศนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจคือประเด็นของผลประกอบการนะครับไทยรีเนี่ยมีผลขาดทุนมาตั้งแต่ปี 64 นะครับแล้วก็ 65 ด้วยเพราะว่าตอนนั้นน่ะเจอเรื่องของเคลมโควิดที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการที่สินมั่นคงเนี่ยปิดกิจการไปนะครับทำให้ต้องตั้งสำรองเบี้ยประกันที่รับมาล่วงหน้านะครับแต่ว่าผลลบต่างๆเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับแล้วก็คิดเห็นตัวของผลประกอบการในไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาส 3 เนี่ยที่มันเร่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในระดับประมาณ 50-60 ล้านในไตรมาส 4 นะครับเราคาดกำไรของไทยรีเนี่ยจะอยู่ที่56ล้านนะครับโต 10.4% quarter on quarter แล้วก็ 75% year on year นะครับถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็จะทำให้ผลประกอบการทั้งปี 66 เนี่ยกลับมามีกำไรสุทธินะครับ174ล้านจากที่ขาดทุนปีที่แล้วเนี่ย194แล้วก็ปี 67 เองเนี่ยเราคาดกำไรของไทยรีนะครับที่261ล้านบาทนะครับโตเด่น 50% year on year เพราะว่าไม่มีพวกค่าใช้จ่ายแปลกๆเข้ามารบกวนนะครับแล้วก็สามารถคุมcombined ratio หรือว่าอัตราส่วนทางค่าใช้จ่ายเนี่ยได้ดีขึ้นมามากแล้วจากความผิดพลาดในอดีตนะครับประเด็นถัดมาที่อยากให้สนใจก็คือเรื่องของผลขาดทุนสะสมนะครับในไตรมาส 3 เนี่ยมีอยู่272ล้านแต่ว่าถ้าผลประกอบการเนี่ยมันสามารถที่จะ ramp up ได้ตามแผนนะครับผู้บริหารคาดว่าในไตรมาส 3 ของปีนี้เนี่ยบริษัทจะสามารถล้างขาดทุนสะสมได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ปี 68เนี่ยจะเริ่มกลับมาจ่ายปันผลตามปกติแม้ว่าตัว yield เนี่ยมันจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่ามันก็ถือเป็นการสร้างกระแสเงินสดคืนมาให้กับผู้ถือหุ้นนะครับดังนั้นราคาหุ้นน่าจะค่อยๆตอบรับเชิงบวกมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ประเด็นอื่นๆนะครับที่น่าสนใจก็คือพวกความเข้าใจผิดต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของผลกระทบจากดอกเบี้ยขาลงนะครับไทยรีเนี่ยเขาเป็นบริษัทรับประกันภัยต่อเฉพาะส่วนที่เป็น non life นะครับดังนั้นเนี่ยอายุของสัญญาเนี่ยมันค่อนข้างเป็นระยะสั้นนะครับเวลาที่ดอกเบี้ยลงเขาจะไม่มีการตั้งสำรองเหมือนกับบริษัทประกันชีวิตที่เป็นเกี่ยวกับการตั้งสำรองสำหรับจ่ายคืน กรมธรรม์ระยะยาวนะครับของไทยรีเนี่ยไม่รับผลกระทบตรงนั้นนะครับ ตัวของไทยรีถือไทยไลฟ์อยู่ 10% นะครับราคาไทยรีไลฟ์เนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะครับจะกระทบยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้พอใช้ TFRS 9 นะครับเขาเอาการลงทุนในไทยรีไลฟ์นะครับย้ายไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จหมายความว่าต่อไปเนี่ยถ้าราคาไทยรีไลฟ์ปรับขึ้นหรือลงเนี่ยเขาจะไม่มีการ mark to market เพื่อรับรู้ ผลกำไรหรือว่าขาดทุนจากเงินลงทุนในก้อนนี้นะครับอีกส่วนที่เป็นไฮไลท์คือการถือหุ้นใน BVG นะครับ293ล้านหุ้นอันนี้เนี่ย ปัจจุบันยังบันทึกด้วยราคาต้นทุนนะครับก็คือ par ที่ 0.5 นะครับบวกกับที่เขาเพิ่มทุนเข้ามาใหม่ประมาณ 4 บาทนะครับดังนั้นต้นทุนในการถือ BVG ของเขาเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่0 88 สตางค์นะครับเทียบกับราคาตลาดของ BVG เมื่อวานนี้อยู่ที่4บาท12นะครับดังนั้นเท่ากับว่าถ้า Mark to Market ตัวของเงินลงทุนในก้อนนี้เนี่ย asset ตัวของ book value ของไทยรีจะเพิ่มมาอีก 29 ตังค์นะครับหรือว่าประมาณ 35% ของราคาไทยรีในปัจจุบันเลยนะครับถือว่าเป็น hidden asset ที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญสำหรับตัวของไทยรีนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับในเรื่องของ valuation นะครับเรามองว่าตัวถ่ายผลประกอบการของไทยรีเนี่ยเขา turn around มาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าราคาก็ยังไม่ได้ตอบสนองเชิงบวกนะครับแล้วก็ถ้าไปเทียบกับ Price per book value ปี 67 นะครับปัจจุบันเนี่ยเทรดอยู่ที่ 0.9 เท่านะครับอยู่ในระดับประมาณค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีลบ1 SD นะครับแสดงว่าเขาเนี่ยมี discount จากในอดีตเนี่ยมากพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าไปดูในระดับ global scale เนี่ยจะเห็นว่าไทยรีเนี่ยมี discount จากค่าเฉลี่ยของผู้ประกอบการประกันภัยต่อในตลาดโลกอยู่เกือบเท่าตัวนะครับดังนั้นมันก็มีความถูกในแง่ของ valuation เรามีการประเมินมูลค่าพื้นฐานให้ด้วยนะครับโดยอิง price per book value ที่ 1.1 เท่านะครับซึ่งตัว book value ที่เอามาคำนวณเนี่ยมี 2 กรณี กรณีแรกจะเป็นกรณีที่ conservative นะครับก็คือใช้ book value ธรรมดาไม่ได้รวมผลของจาก BVG นะครับจะได้ target price เนี่ย1บาท2ตังค์นะครับแต่ว่าถ้า reprice ตัวของ BVG นะครับเป็นราคาตลาดเนี่ยแล้วก็ discount 20% นะครับจะได้ target price ปี 67 ที่1บาท25ตังค์นะครับ upside ประมาณ 56% เราก็เลยเห็นว่ามันมีความน่าสนใจทั้งในแง่ของผลประกอบการที่turn around นะครับกำไรไตรมาส 4 เนี่ยจะประกาศงบประมาณวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็คิดว่าจะมีเก็งกำไรการแรงเก็งกำไรเข้ามาในเรื่องของผลประกอบการนะครับอีกอันนึงก็คือการล้างขาดทุนสะสมในไตรมาส 3 นะครับแล้วก็ ถ้าล้างขาดทุนสะสมได้จริงก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะค่อยๆถูก reprice หรือว่ามี discount ที่น้อยลงจากค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในตลาดโลกจากมากกว่าปัจจุบันนะครับของผมวันนี้สำหรับไทยรีมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเชิญพี่โจได้เลยครับ
ครับก็เดี๋ยวมาต่อนะครับด้วยตัว VGI นะครับก็เป็น Preview งบไตรมาสที่3นะครับงบก็อาจจะไม่ตรงกับชาวบ้านนะครับ เพราะว่างวดจะปิดธันวาคมเนี่ยเป็นไตรมาส3ของตัว VGI นะครับเดี๋ยวขอแชร์สกรีนสักครู่หนึ่งนะครับ ของ VGI เองนะครับ Q3 เนี่ยงบอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวปัจจัยหลักเนี่ยยังมีผลขาดทุนนะครับจากบริษัทร่วมนะครับก็ทำให้แนวโน้ม Q3 ที่เราคาดว่าจะประกาศนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะยังมีผลขาดทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับเราคาดผลประกอบการนะครับในไตรมาสที่3เนี่ยยังมีผลขาดทุนนะครับอยู่ประมาณ211ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นขาดทุนจากการดำเนินงานปกตินะครับในส่วนของตัวกำไรเองนะครับ ขาดทุน211ล้านนะครับก็ขาดทุนลดลงนะครับเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยถือว่าขาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับในเชิงของรายได้เองเนี่ยลดลงไป 4% นะครับก็ถ้าดูในส่วนของรายได้โฆษณานะครับของตัว Out of Home นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับทรงตัวนะครับเพราะว่าปีก่อนฐานมันสูงนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเขามีการปรับในเรื่องของพวกจาก Static นะครับมาเป็นตัวดิจิทัลนะครับก็ทำให้รายได้มันแฟลตๆนะครับในขณะที่ธุรกิจอื่นๆนะครับของ Digital Service เนี่ยปรับตัวดีขึ้น 22% นะครับมาจากในส่วนของรายได้นะครับที่ขายประกันนะครับที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับของบริษัทลูกนะครับในส่วนของตัว Digital Service เองนะครับ ปรับตัวดีขึ้นนะครับจาก Arcare นะครับซึ่งมีรายได้ขายประกันเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่รายได้จาก Distribution นะครับ ปรับลดลง30 ขออภัยนะครับปรับลดลง 36% นะครับเหลือ245ล้านบาทนะครับก็มาจากในส่วนของตัว Fairlink นะครับซึ่งมีการปรับกลยุทธ์นะครับมาขายสินค้า House Brand มากขึ้นนะครับเพื่อปรับเพิ่มในส่วนของตัว Margin นะครับก็ทำให้ในแง่ของตัว Margin เนี่ยปรับตัวถ้าเทียบ QQ ได้ดีขึ้นนะครับแต่เทียบ Year on Year อาจจะลดลงจากฐานที่มันสูงนะครับโดยภาพรวมนะครับในส่วนของตัวส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทลูกนะครับยังเห็นว่าติดลบนะครับมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนจาก94ล้านมาเป็น220ล้านนะครับเรามองว่าตัว Kerry นะครับยังเป็นตัวฉุดผลประกอบการของบริษัทลูกอยู่นะครับแล้วก็ในไตรมาสนี้นะครับเราคาดว่าจะมีบันทึกรายการ Amortize นะครับด้อยค่านะครับเป็นลบประมาณ 2,715 ล้านบาทนะครับจากตัว Kerry นะครับซึ่งผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับมีการทำ Tender Offer นะครับเรามีการปรับคำนวณมูลค่านะครับซึ่งอิงจากต้นทุนที่ตัว VGI ถืออยู่เนี่ยก็จะมีบันทึกเป็น loss นะครับประมาณ 2,715 นะครับแต่ว่าเรามองว่าประเด็นตรงนี้นะครับมันเป็นการบันทึกขาดทุนทางบัญชีนะครับไม่ได้กระทบต่อตัวกระแสเงินสดของบริษัทนะครับก็เลยอาจจะเป็นประเด็นที่ตลาดอาจจะกังวลมากไปนะครับแล้วก็ดูงบไตรมาสนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับทำให้ราคาเนี่ยปรับลดลงมาต่อเนื่องนะครับแนวโน้ม Q4 เองก็ยังมองว่าอาจจะลดลง Q on Q นะครับเพราะว่าเป็น low season ของธุรกิจโฆษณานะครับในขณะที่ตัวบริษัทลูกนะครับเรามองว่าบริษัทส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทลูกเนี่ยเรามองว่ายังปรับลดลงอยู่นะครับ ภาพรวมทั้งปีนะครับเราคาดนะครับจะมีผลขาดทุนนะครับ825ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับที่มีผลขาดทุน580ล้านบาทนะครับก็ด้วยแนวโน้มผลประกอบการของ VGI นะครับซึ่งมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้ง Q3 Q4 นะทำให้ราคาหุ้นยังมีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะครับราคาหุ้น VGI นะครับแม้มองว่าจะปรับลงมาเยอะแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยผลประกอบการที่มันอ่อนแอเรามองว่าราคายังซึมๆอยู่ในช่วงระยะสั้นเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การเข้าลงทุนเรามองว่าอาจจะไปรอหลังประกาศงบนะครับเราค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังคงมูลค่าพื้นฐานนะครับไว้ที่ 2.42 บาทนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทางฝ่ายวิเคราะห์นะครับก็ขอจบประชุมนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ